มาต่อกันที่เรื่องราวของโรคระบาดครับ องค์การสุขภาพสัตว์โลกได้รายงานว่ามีการระบาดของโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์รุนแรงชนิด เอช ไฟว์ เอ็น วัน ในพื้นที่กัมพูชาแล้วครับ ซึ่งโรคระบาดนี้สามารถแพร่กระจายได้เร็วและเป็นวงกว้างกว้างขวางกันด้วยจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่วยหรือสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคหรือซากของสัตว์ซึ่งป่วยหรือตายโดยโรคระบาดนี้ไปยังท้องที่ต่างๆและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคระบาดนี้แพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทยซึ่งจะกระทบต่อการเลี้ยงสัตว์ปีกและสุขภาพของประชาชนในประเทศไทยได้ จึงอาศัยอำนาจตามกฎหมายแล้วครับให้ชะลอการนำเข้าหรือนำผ่านราชอาณาจักรซึ่งสัตว์ปีกจำพวกนกไก่เป็ดห่านหงส์น้ำเชื้อสำหรับผสมพันธุ์ไข่สำหรับทำพันธุ์รวมถึงซากสัตว์ปีกดังกล่าวซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจากราชอาณาจักรกัมพูชาโดยให้มีผลใช้บังคับเป็นเวลา เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันถัดจากการประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับพี่น้อง